ย้อนไปเมื่อกว่า 40 ปีก่อน ชื่อของเล็กนกในหนุ่มวัย 34 ปีได้โด่งดังไปทั้งประเทศ โดยก่อคดีสะเทือนขวัญ บุกไปสังหารกำนันพล ซึ่งเป็นกำนันทรงอิทธิพลคนหนึ่งของเมืองเพชรในขณะนั้น เหตุเกิดเวลากลางวัน ท่ามกลางความตื่นตระหนกของชาวบ้าน และผู้พบเห็นเหตุการณ์จำนวนมาก การต่อสู้ด้วยอาวุธสงครามและอาวุธร้ายแรง บริเวณทุ่งกว้างบ้านบางกุลาต่อเนื่องบ้านดอนนาลุ่ม ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างเล็กนกในกับฝ่ายสมุนของกำนันพล ได้ดำเนินการไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ยังผลให้มีผู้เสียชีวิตในการปะทะครั้งนั้นถึง7 ศพ และได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ครั้งนั้นส่งให้ชื่อของเล็กนกในโด่งดังทะลุฟ้าทะลวงดินในชั่วข้ามคืน เป็นข่าวใหญ่พาดหัวตัวไม้ในหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ ทั้งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและส่วนกลาง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความบ้าดีเดือดของเล็กนกในกับพวก ชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ใครจะรู้บ้างว่าเด็กหนุ่มตัวดำร่างสันทัด ที่ถูกสังคมประณามว่าเป็นไอ้โจรใจเหี้ยม ฆ่าคนเหมือนผักปลา แท้จริงมีเหตุผลความเป็นมาในเบื้องลึก เล็กเป็นคนมีอุปนิสัยเป็นคนเรียบง่ายมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยระรานใครก่อน ชาวบ้านมองว่าเล็กเป็นคนดีมีศีลธรรม บูชาความยุติธรรมและมีความกตัญญูรู้คุณเป็นเรือนใจ ไม่เคยข่มเหงรังแกใครก่อน ชีวิตเล็กนกในควรจะมีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติ แต่เหตุการณ์บางอย่างในชีวิตบีบบังคับให้ต้องกลายเป็นไอ้เสือร้าย เส้นทางชีวิตฉบับนี้จะขอร้อยเรียงเรื่องราวของเล็กนกใน อดีตคนดังแห่งบ้านนาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ต้องขออภัยหากบางช่วงบางตอนไม่สามารถเปิดเผยชื่อหรือนามสกุลจริง ของผู้ถูกพาดพิงบางคนได้ กำนันไหนหรือนายแก้วเอี่ยมสะอาดวัย 61 ปี อดีตกำนันตำบลนาพันสาม หลานชายของเล็กนกใน ย้อนเรื่องราวของผู้เป็นอาให้ฟังว่า เล็กนกในที่ตนเรียกติดปากว่าพี่เล็ก เกิดที่หมู่ที่ 6 ตำบลนาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี บิดามารดาชื่อนายสาวนางแผวนกใน เล็กนกในเป็นบุตรคนที่ 8 ในจำนวนพี่น้อง 12 คน ซึ่งในจำนวนนี้เป็นหญิง 5 คนและชาย 7 คน ในวัยเด็กเล็กนกในใช้ชีวิตเหมือนเด็กลูกทุ่งทั่วไป ช่วยพ่อแม่ทำนาเลี้ยงเป็ดตามพื้นเพอาชีพของชาวนาพันสาม มีนิสัยอบอ้อมอารีพูดจาอ่อนหวาน มีเหตุผลจริงจังต่อการงาน พูดอย่างไหนจะต้องทำอย่างนั้น ตามวิสัยของนักเลงเมืองเพชร ที่สำคัญเล็กเป็นคนรักพี่รักน้อง จนเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่และญาติมิตรทั่วไป นอกจากนี้เล็กนกในยังมีพรสวรรค์ด้านเสียงเพลงเป็นพิเศษ ชอบร้องเพลงลูกทุ่งแนวสุรพลสมบัติเจริญ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเงาเสียงของสุรพลเลยก็ว่าได้ มีงานวัดหรืองานอะไรในหมู่บ้าน เล็กมักจะถูกเชิญให้ขึ้นไปร้องเพลง บางครั้งเล็กก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกประจำงาน เล็กนกในเคยตั้งวงดนตรีวงเล็กชื่อรวมมิตรศิลปิน รับจ้างแสดงในงานต่างๆ กระทั่งอายุย่างเข้า 27 ปี ขณะชีวิตการทำงานในโครงการชลประทานเพชรบุรี และวงดนตรีของเล็กกำลังรุ่งโรจน์ เล็กก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จากเรื่องเล็กๆเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียว กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงกับต้องฆ่ากันศพแล้วศพเล่า มันเกิดขึ้นช่วงที่เล็กนำคณะวงดนตรี ไปแสดงที่ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี มีชายหนุ่มในหมู่บ้านนาพันสาม มาติดพันแต๋วนางสาววงเดือนทองมาลี ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเล็ก และเป็นหางเครื่องอยู่ในวงดนตรีของเล็กด้วย ชายหนุ่มได้ติดตามไปชมการแสดงที่หาดเจ้าสำราญ ขณะที่วงดนตรีกำลังแสดงอยู่นั้น เขาได้เขียนจดหมายน้อยไปหาแต๋วบนเวที เมื่อเล็กทราบก็ไม่พอใจ รุ่งเช้าจึงได้ไปต่อว่าชายหนุ่มคนนั้นที่บ้านซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เป็นเหตุให้พ่อของชายหนุ่มที่เห็นเหตุการณ์ไม่พอใจ เดินเข้าไปชกต่อยเล็กจนล้มลุกคลุกคลาน แต่เรื่องราวไม่จบเพียงเท่านี้ พ่อของชายหนุ่มที่ยังผูกใจเจ็บอยู่ ได้ไปหานายผันเอี่ยมสะอาด ผู้ใหญ่บ้านหมู่6ตำบลนาพันสาม บิดาของนายแก้วซึ่งเป็นอาของเล็ก เพื่อขอให้จัดการกับเล็กนกในให้เด็ดขาด แต่ผู้ใหญ่ผันปฏิเสธ ทำให้พ่อของชายหนุ่มไม่พอใจและกล่าวอาฆาตว่า หากผู้ใหญ่ไม่จัดการให้ ผมก็จะจัดการกับไอ้เล็กเอง ก่อนเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของชายหนุ่มได้เดินทางไปหากำนันเที่ยง กำนันตำบลนาพันสาม ขอให้ช่วยจัดการกับเล็กนกใน กำนันซึ่งไม่พอใจผู้ใหญ่ผันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงตอบตกลงช่วยเหลือทันที และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ 2 มีนาคม 2512 นายแก้วผู้เล่าเหตุการณ์ขณะนั้นอายุ 11 ปี นายผันเอี่ยมสะอาด นายผ่องหรือน้อยนกใน และนายสุนทรหรือพรามกินเหล็กวัย 19 ปี พี่ชายกับหลานชายร่วมสายโลหิตของเล็กนกใน กำลังนอนเฝ้าเป็ดไล่ทุ่งอยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านป่าขาด ตำบลท่าแร้งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ได้มีคนร้ายจำนวน 9 คนถืออาวุธครบมือ มีทั้งปืนสั้นและปืนยาว เดินลัดเลาะทุ่งนาเข้ามาหวังจะถล่มเล็กนกในให้แหลกราน แต่บังเอิญขณะนั้นเล็กไม่ได้อยู่ที่เล้าเป็ด เพราะไปนอนที่บ้านพักชลประทานซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 2 กิโลเมตร เมื่อไม่เจอเล็กนกใน หนึ่งในกลุ่มคนร้ายได้ตะโกนว่า ในเมื่อไอ้เล็กมันไม่อยู่ ใครตัวดำยิงทิ้งให้หมด หลังสิ้นเสียง กลุ่มคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนระดมยิงนายน้อย และนายสุนทรเสียชีวิตคาที่ จากนั้นกลุ่มคนร้ายได้เรียกนายผัน ให้ออกมานั่งคุยที่แคร่ไม้ไผ่อยู่สักพัก ก่อนให้นายผันกับนายแก้วนอนคว่ำหน้าลง มีเสียงปืนดังขึ้น3 นัด ตอนนั้นนายแก้วยังไม่รู้ว่านายผันถูกยิง พอกลุ่มคนร้ายเดินหายไปท่ามกลางความมืด ก็พบว่านายผันถูกยิงเสียชีวิตแล้ว นับว่าเป็นภาวะที่ปฏิชนยากจะทนทานได้ เมื่อเล็กนกในทราบว่าพี่ชายร่วมสายโลหิตและหลานชายถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมทารุณ เพราะตนเป็นต้นเหตุแต่เพียงคนเดียว เล็กสืบรู้ว่าใครบ้างที่ร่วมขบวนการสังหาร บุคคลนั้นเป็นที่รักของเขาในครั้งนี้ จึงพยายามจะร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในยุคนั้น เพื่อให้ตามจับกลุ่มฆาตกรมาลงโทษตามกฎหมาย แต่ปรากฏว่าก็ไร้ผล ต่อมาอีกไม่กี่ปี เล็กก็ต้องสูญเสียพี่ชายเป็นที่รักไปอีกหนึ่งคน เมื่อนายผวนนกในพี่ชายร่วมสายโลหิต ถูกนายฉลองชาวบ้านบางทะลุ ยิงเสียชีวิตในงานยกช่อฟ้าวัดโพพระใน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เล็กรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างมาก ญาติมิตรต้องล้มตายเพราะอริ แต่ตนเองทำอะไรได้ไม่มาก เพราะต้องคอยระวังภัยจากการตามล่าสังหาร เพื่อปิดปากจากบุคคลทั้งในวงราชการและจากกลุ่มอิทธิพลเถื่อนในขณะนั้น เมื่อชีวิตถูกกดดัน และไม่ได้รับการเหลียวแลให้ความเป็นธรรมจากผู้รักษากฎหมายบ้านเมือง เห็นว่าไม่มีมาตรการใดจะรักษาชีวิตของเขาให้ปลอดภัยอีกต่อไปได้ เล็กจึงตัดสินใจทิ้งถิ่นฐานบ้านช่อง ทิ้งพ่อแม่พี่น้องที่เขารักใคร่ โดยไปสมัครเป็นทหารพรานเพื่อไปรบในประเทศลาว สังกัดกองรบพิเศษ อยู่ใต้บังคับบัญชาของพันโทวิทูลยะสวัสดิ์ ทุกเวลานาทีที่ผ่านไป หัวอกของเล็กนกในฝังแน่นไปด้วยความอาฆาตแค้น ขณะไปรบอยู่ในลาว ก็จะคอยเงี่ยหูฟังข่าวทางบ้านอยู่เสมอ ครั้งใดที่มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็จะลักลอบขนอาวุธปืน M16 ลูกระเบิดสังหารและอาวุธร้ายแรงชนิดต่างๆ มาสะสมไว้เพื่อเตรียมการล้างแค้น จากนั้นไม่นานกำนันเที่ยงก็ถูกยิงเสียชีวิต ที่ถนนลูกรางบ้านนาขลู่ตำบลนาพันสาม พ่อของชายหนุ่มถูกยิงตายที่หน้าบ้านพักของตัวเอง นายฉลองถูกตามไปยิงเสียชีวิตถึงถิ่นที่บ้านบางทะลุ และอีกหลายศพที่อยู่ในเป้าสังหารของเล็ก ได้ถูกชำระบัญชีแค้นอย่างสาสม ทุกสายตาพุ่งเป้าไปที่เล็กนกใน และก็ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นอาชญากรคนสำคัญ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการตัวอย่างมากในเวลานั้น หลังจากการตามสะสางบัญชีหนี้แค้นแล้ว เล็กได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับกรรมตามกฎหมายบ้านเมือง และตั้งใจว่าวันใดที่ได้รับอิสรภาพ จะอุทิศตนบวชให้พ่อแม่ อาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งในชีวิตตราบเท่าอายุไข แต่ความฝันของเล็กนกในก็ต้องสลายลง เมื่อนายเทียบอำพันทอง ชาวบ้านบางกุลาที่เคยเป็นเพื่อนตีไก่มาด้วยกัน มาขอแรงให้ไปช่วยสังหารกำนันพล กำนันตำบลหาดเจ้าสำราญ เนื่องจากขัดแย้งผลประโยชน์ธุรกิจบางอย่าง ความที่เล็กเป็นคนรักเพื่อน จึงตอบตกลงทันที ช่วงสายของวันที่ 4 สิงหาคม 2518 ขณะที่เล็กพร้อมด้วยนายเปื่อนโพบำรุง นายอัมพรพรามณี นายอเนกหรือขอดเอี่ยมสะอาด นายลาภพรทวี นายศักดิ์เพชรสุวรรณ นายแจ่มทองมาลี นายมั่นศรีสุขใส นายธรรมไม่ทราบนามสกุล นายเทียบอำพันทอง กำลังดักซุ่มรอสังหารกำนันพลที่สวนสัตว์บริเวณตำบลคลองหัวตาล หมู่ที่ 6 บ้านบางกุลาตำบลหาดเจ้าสำราญ กำนันพลพร้อมด้วยนายสมโพธ นายชาญอดีตผู้ใหญ่บ้านบางกุลาผู้เป็นหลานชาย และนายพลอยพร้อมลูกน้องอีก 3-4 คน ได้เดินทางจากบ้านพัก เพื่อไปเอารถยนต์ที่จอดอยู่ข้างโรงน้ำแข็งริมหาดเจ้าสำราญ เมื่อกลุ่มของกำนันพลเดินมาถึงที่เกิดเหตุ เล็กกับพวกได้กระหน่ำยิงกำนันพลกับนายสมโพธเสียชีวิตคาที่ นายชาญหลบหนีรอดไปได้ ส่วนนายพลอยและพวกได้ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้กลุ่มของเล็กนกใน จนมาถึงบริเวณชายทุ่งระหว่างบ้านหนองตะพุกดอนนาลุ่ม หมู่ที่ 7 ตำบลหาดเจ้าสำราญ เป็นเหตุการณ์ดวลปืนไล่ล่าชีวิตกันดุเดือดเลือดพล่าน กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสปอ.เมืองเพชรบุรี สนธิกำลังหน่วยปฏิบัติการในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี และตำรวจพลร่มกว่า100 นาย พร้อมเฮลิคอปเตอร์ติดปืนกลมาสนับสนุน เข้าปิดล้อมเพื่อจับกุมเล็กกับพวก แต่เล็กไม่ยอมจำนนง่ายๆ แม้ตกอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่ จึงได้เกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายใช้อาวุธสงครามนานาชนิด ทั้ง M79 M72 และ M16 ยิงตอบโต้กันสนั่นลั่นทุ่ง ขณะตกอยู่ในภาวะคับขัน เล็กนกในก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหลวงพ่อตุ้มพระเกจิอาจารย์วัดห้วยเสือ ที่เล็กให้ความเคารพนับถือ และภาวนาอยู่สักครู่ ได้มีร้อยตำรวจเอกบัญชาบุญยรัตน์พันธ์รองผู้บังคับกองเมือง ปลดอาวุธประจำกายเดินถือโทรโข่งเข้าไปหาเล็กเพียงคนเดียว เกลี้ยกล่อมให้เล็กกับพวกยอมมอบตัว ถ้ายอมมอบตัวให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เล็กก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด และร้อยตำรวจเอกบัญชาได้พูดต่อไปว่า ถ้าจะให้เข้าไปหาให้ยิงปืนอีกหนึ่งนัด เล็กก็ยิงปืนอีกหนึ่งนัด จากนั้นร้อยตำรวจเอกบัญชาได้เดินเข้าไปหา เล็กยอมวางอาวุธและเดินเข้ามามอบตัว พร้อมก้มลงกราบเท้าร่ำไห้ระบายความคับแค้นออกมา ร้อยตำรวจเอกบัญชาเกาะไหล่เล็กและพูดทั้งน้ำตาว่า ผมเห็นเล็กถูกรังแก ทนไม่ได้เหมือนกัน ถ้าวันนี้เล็กตายผมก็ยอมตายด้วย นายแก้วเล่าว่าถ้าวันนั้นรองบัญชาเข้าไปช้า 20 นาที เล็กต้องถูกยิงถล่มเละอย่างแน่นอน เพราะทางการเตรียมเฮลิคอปเตอร์ติดปืนบินมาจากหัวหินหนึ่งลำ และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพลร่มอีกหนึ่งชุด กะขยี้เล็กกับพวกไม่ให้เหลือซาก แต่ดวงเล็กยังไม่ถึงที่ตาย หลังจากการมอบตัวของเล็กนกใน เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ทันที และยึดอาวุธสงครามร้ายแรงได้จำนวนมาก ทั้งยังพบผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันทั้งสองฝ่าย โดยผู้เสียชีวิตฝ่ายเล็กมีนายเทียบ นายแจ่ม นายมั่นและนายธรรม ส่วนฝ่ายกำนันพลมีกำนันพล นายสมโพธและนายพลอย นอกจากนี้ในเหตุการณ์เดียวกันยังมีนายประเสริฐพลายเผือก ผู้ขับรถโดยสารสายเพชรบุรีหาดเจ้า ถูกยิงที่คิวรถเมล์กลางตลาดย่านชุมชนในเวลากลางวัน สาเหตุมาจากนายประเสริฐได้พาเล็กกับพวกไปยิงกำนันพล และนายเยื้อนกลิ่นนิรันดร์ถูกยิงตายที่บ้านบางกุลา โทษฐานให้ที่พักพิงกับเล็ก ต่อมาเช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2518 เวลาประมาณ 8 นาฬิกา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรี พร้อมด้วยกองกำลังได้นำตัวเล็กนกใน นายเปื่อน นายอัมพร นายอเนก นายลาบและนายศักดิ์รวม 6 คน ไปฝากขังยังศาลจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 26 มีนาคม 2519 เล็กนกในกับพวกถูกศาลพิพากษาประหารชีวิต ถูกนำตัวเข้าไปอยู่ในแดนประหาร เรือนจำบางขวางกรุงเทพมหานคร 8 เดือนต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษาลดโทษเหลือจำคุกคนละ 100 ปี และศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์ เล็กถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำลาดยาวเป็นเวลา 6 เดือน ก่อนถูกย้ายมาขังที่เรือนจำกลางราชบุรี เล็กนกในชดใช้กรรมในเรือนจำกลางราชบุรีเป็นเวลากว่า 12 ปี ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2530 ขณะนั้นมีอายุ 46 ปี ญาติพี่น้องและบรรดาชาวบ้านนับร้อย ไปคอยเล็กกับพวกที่หน้าเรือนจำ นำขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังบ้านพักนาพันสามทันที หลังจากพ้นโทษ เล็กนกในประกาศไม่ขอเป็นมือเป็นเท้าใคร ต่อมาได้รับเลือกตั้งจากชาวบ้านให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 6 ตำบลนาพันสาม แทนนายบ่ายพวงบุปผาที่เกษียณอายุราชการ วันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2535 เล็กนกในถูกนายพรทิพย์อ้วมอุ่มอายุ 25 ปี นักเลงรุ่นน้องชาวตำบลนาวุง ยิงด้วยปืน M16 เจาะหน้าผากสมองกระจายตายคาที่ เหตุเกิดกลางทุ่งนาบ้านนาใส หมู่ที่ 3 ตำบลนาวุ้งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ส่วนนายพรทิพย์เพ่นหายไปในพงหญ้าท่ามกลางความมืด รุ่งเช้าพันตำรวจเอกพิสิทธิ์คำแน่น ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเพชรบุรี พันตำรวจโทชวลิตไผ่หลีสารวัตรใหญ่ สั่งระดมตำรวจมือดีจาก7อำเภอ ปูพรมค้นหาแต่ไม่พบร่องรอยของนายพรทิพย์แต่อย่างใด เรื่องราวของเล็กนกใน จึงเป็นอีกหนึ่งตำนานของมือปืนเมืองเพชร ที่ถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้